ง่าย ก็เป็นตัวพารามิเตอร์ที่คอยคอย balance ประนีประนอมไม่ให้ pH มันแกว่งมากเกินไปพอ pH ไม่แกว่งปุ๊บสัตว์น้ำอยู่ได้อย่างปลอดภัยมันก็จะโตเร็ว
ของเรา
โอเคเนาะโอเคอันนี้เททิ้งเลยครับอันนี้เสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ระดับ
pH ปรับ alkaline
สามนาทีของเราเอง
โอเคล้างเลยครับล้างล้างเก็บ
สามนาทีของเรา
ต่อไปเอาแอมโมเนียดีกว่าอ่ะแอมโมเนียอ่ะแอมโมเนียอ่ะ ฝากฝากฝากดูหน่อยวิธีการ แอมโมเนีย
ร้อยนะครับศูนย์นะครับเนาะคือยังไม่มีแอมโมเนียครับก็ก็ยังไม่พิษ
เอาเมื่อกี้ได้จดบ่เมื่อกี้ อิหยังก่อน
นะครับบ่อยังปลอดภัย
alkaline ครับ alkaline
อันนี้อัลคาไลน์อะไร
นะครับสีเหลืองไม่มีศูนย์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะได้รับแจกครับคนละชุดเอาไปเอาไปทำที่บ่อตัวเอง
ยังปลอดภัยนะครับเวลาเทียบนะเทียบกับค่า pH ด้วย นะครับ
ไม่ต้องห่วงได้ทำแน่นอน
ค่า pH แร่เยอะๆเนี่ย ความเป็นพิษและแอมโมเนียจะเยอะตามเนาะแต่
เก็บนะครับ
pH เราก็ หกจุดห้าไม่เป็นไรนะครับแล้วค่านี้ได้ศูนย์นะครับ นะก็คือไม่มีพิษไม่มีอยู่แล้วไงศูนย์คือไม่มีปลอดภัยอยู่นะครับโอเค
อีกฝั่งโอเค
ถ้าเกิดว่าโอเค
ให้ทำเองทำได้ไหมแบบนี้
ถ้าเกิดไม่ทำปฏิกิริยาในในในนี้
ทำตามเลยครับตามที่เขาระบุไว้เลยว่าใส่อะไรเท่าไหร่เนี่ย
อ่าใช่ครับใช่ครับถ้ามีแอมโมเนียในน้ำเราก็จะเป็นสีเขียวแต่นี่คือไม่มีโอเคครับ
ง่ายครับง่ายลองดูอ่าลองดู ลองดูนะครับลองดูจะได้คุ้นมือ
อ่าตัวสุดท้ายนะครับ
และและในส่วนตัวนี้ถามต่อเลยอาจารย์ว่าช่วงไหนที่มันเป็นอันตรายที่สุดแอมโมเนียถ้าเกิด
ออกซิเจนนะครับ อ่ะมาดูแอมโมเนียกันดีกว่าอ่ะเหมือนเดิมฮะ
ใช่ครับใช้สีเลย นะครับ
เริ่มมาเราเทน้ำตัวอย่างล้างหลอดก่อน
อันนี้เขียวอันตรายครับพ่อ
ล้างล้างล้างกระบวยเราก่อน
เขียวอันตราย ตามทั่วทั่วไปก็
เอาน้ำนี้เอาก็ได้
จะเยอะ
อ๋อมันเป็นประมาณ
อ่า
นะ
จุดห้า
ใช่ครับ
อ่าเอาล้างสองสามรอบ
ใช่
อันนี้อันนี้น้ำของใครเอ่ย
น้ำอันตราย
นะ
สุดใจ
สุดใจเนาะเดี๋ยวต้องบอกแม่สุดใจว่าน้ำตัวอย่างแกวิเคราะห์มาได้เท่าไหร่
ได้ได้ครับ อันตรายรุนแรง
เออให้บอกมาจดไปถ่าบอกเขาเดาเลย
เออถ้าบอก
เอาข้างล่างเขียน
pH pH ได้เท่าไหร่เมื่อกี้หกประมาณหกจุด
ใช่ครับถ่ายน้ำถ่ายน้ำแล้วก็เป็น
หกจุดห้า
อ่าหกจุดห้า alkaline ได้แค่สิบเจ็ด
อาหารครับแอมโมเนียครับ ครับ
อะไรได้สิบเจ็ด
ครับแอมโมเนียมาดูแอมโมเนีย
แล้วแล้วถ้าถ้ามีการเติมออกซิเจนอ่ะทำได้
แอมโมเนียคือบอกบอกปริมาณความเป็นพิษเนาะ
ออกซิเจนเนี่ยจะช่วยให้แอมโมเนียเปลี่ยนรูป
ความเป็นพิษว่าน้ำในบ่อมีความเป็นพิษต่อสัตว์น้ำมากน้อยแค่ไหน
ในรูปที่มันเป็นพิษ แต่ส่วนใหญ่เราไม่มีปั๊มออกซิเจนเนาะครับเนาะต้องถ่ายน้ำหรือว่า
อ่าดูดูพื้นท้องน้ำโอเค อ้าว
น้ำหนึ่งแปดสามถึงหนึ่ง
ครับ โอเคครับสุดท้ายคุณพ่อ
สี่หยด
ตัวที่หนึ่งนะครับอ่าให้ให้ทีมงานได้ดูด้วยอ่ะตัวที่หนึ่งมันระบุเนี่ยเลขหนึ่งเนาะ
อ่าลุยเลย อันนี้สำคัญที่สุดแล้วก็ทำทำนานที่สุดนะครับ อันนี้คือออกซิเจนครับ
อ่ากี่หยดสี่หยด สี่หยดอ่าสี่หยดนะครับ
อ่าออกซิเจนละลายน้ำนะครับ อ่าอันนี้ออกซิเจน
ออกซิเจนบ่
ไอตัวแอมโมเนียครับแอมโมเนีย หนึ่งหยดอ่ะทีละหยดหนึ่ง สอง
อ่าเชิญครับ
สามสี่อ่าแล้วเขย่าครับเขย่าเขย่า
อันนี้หลอดก่อนคืออันนี้ครับ อ่า
เขย่าเขย่าอ่าข้อมือหน่อยเขย่า
คุณพ่อเติมน้ำในหนึ่งหลอดให้เต็มเปี่ยมเลยนะครับนะค่อยๆเติมเบาๆพ่อ
ยังไงต่อครับ
พักไว้หนึ่งนาที
อย่าให้มีอากาศ
หนึ่งนาทีอ่ะจับเวลา
อากาศตามออกซิเจนเนี่ยอย่าให้มีอากาศ
จับเวลา
เกิดขึ้นเป็นฟองนะครับผม
หนึ่งนาทีใจเย็นๆ
ครับ อ่า ครับ
พักไว้หนึ่งนาทีแล้วก็
เต็มเลยนั่นแหละครับพ่อแล้ว
หยดยาทดสอบตัวที่สองลงไป
อ่า
เต็มแล้วไม่ได้ต้อง
ทำง่ายครับมันมีระบุเลยว่าตัวหนึ่งตัวสองตัวสาม
อ่าแล้วพ่อกดปิดเลย มันจะแทนที่น้ำครับไม่เป็นไร
แล้ว ตัวน้ำยาตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วนะครับ
โอเค
เปียก
เปียกหน่อยครับพ่อ
ถ้าคว่ำมันจะไม่หยด
บ่มีหยังตัวนี้
อ่า
บีบมันถึงจะหยด
อ่าโอเค
เนาะเพราะนั้นเวลาหยดเราคว่ำเลย
ที่
แล้วค่อยบีบไม่ไม่ต้องตะแคงแบบนี้แล้วหยดเพราะฉะนั้นปริมาตรหยดมันจะเพี้ยน
อ่า น้ำยาทดลองหนึ่งนะครับเต็มอ่าคุณพ่อ
คือถ้าเราหยดแบบเฉียงๆหรือเราหยดแบบ เราคว่ำแบบนี้เลยแล้วหยด
พ่อเขย่านะ
อ่าสามหยด
นะครับ โอเค
มันจะมีที่มันจะมีที่ว่างเยอะนะคุณพ่อนะจากที่เราปิดเมื่อกี้มันจะเติมสารได้
สามหยด
เดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวไปเรียน
หนึ่ง
อ่ะได้หนึ่งนาทียังครับ
สอง สามอ่า เบอร์สอง
ได้ละ
อ่าโอเคอ่า น้ำยาตัวต่อไปตัวที่เท่าไหร่เอ่ย
ตัวที่สอง
ตัวที่สองกี่หยดครับ
สี่หยด
สี่หยดเหมือนเดิมอ้าว
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่ง สอง สาม
อ่าปิดจุก
เหมือนกันเนาะ
สี่อ่าเห็นไหมครับว่าถ้าหยดแบบนี้หยดมันจะเท่ากันเสมอ
เขย่า
มันจะเท่ากัน
เดี๋ยวพ่ออ่าพ่อเขย่า
อ่า
เก๊กนี้เลยนั่นแหละพ่อ
สี่หยดเขย่าให้เข้ากัน
ยี่สิบครั้งอ่าโอเค
หลังจากนั้นเติมเลยนะครับไม่ต้องรออันนี้
เติมตัวที่สามลงไปเลย
ตัวที่สามอีก
สี่หยด
สี่หยด ตัวที่สามนะครับ
อ่า
หนึ่งไป หนึ่งไปแล้ว
ไปแล้วไป
เรื่อย
เอาไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
แล้วหนึ่ง
ๆแล้วมันจะเกิดตะกอนขึ้นครับพ่อทำปฏิกิริยานะครับนั่นแหละครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่เอา
พอพอ
โอเคเอาไม่เป็นไรที่มันอยู่ในฝา
อ่าแล้วพ่อก็พักทิ้งไว้ตะกอน
ไม่เป็นไรเอาเขย่าครับเขย่าเขย่า เขย่าเลย
นะ
สวิงข้อมือหน่อยสวิงข้อมือหน่อยโอเค
มันจะเป็นตะกอน
ตะกอนเราเป็นไง
หรือบางคนสวิงแบบนี้ไม่ได้เนาะเอาแบบนี้
ตะกอนจากปฏิกิริยาของของสารสองสารตรงน้ำเรา
เอาข้อกับข้อกับนิ้วเรา
เกิดตะกอนขึ้นมา
ให้มันให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็
ใช่
ทิ้งไว้สามนาทีครับ
อ้าวสามนาที
จะไม่ให้เกิดตะกอนทันที เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ตกตะกอนแป๊บนึงครับให้มันรวบรวมตะกอน
ระหว่างสามนาทีอ่าลองดูเยี่ยนเนี่ยจะขั้นตอนเยอะหน่อยแต่ว่า ก็ของใหม่แล้วนะเนี่ย มีหลายขวด
แล้วเป็นน้ำยาเบอร์สาม
อ้าวทำไงครับ อ่านให้ทีมงานฟังหน่อย
น้ำยาเบอร์สาม
โอ้บริเวณห่วงปานน้ำ
ตามหลัก
ก็
นะครับตามหลัก
ออกซิเจนเนาะออกซิเจนก่อนเนาะออกซิเจนก็คือ
มันจะละลาย
ดี โอ นะออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำ
ละลาย
นะครับ วิธีการก็คือใช้ขวดแก้วเก็บน้ำ
ไปมาละง่าย โอ้
มันจะมีขวดแก้วนะ วิธีการเปิดน้ำเก็บน้ำขวดแก้วเนาะเขาจะเปิดฝาถ้าเวลาเราทดสอบในบ่อเราจะเอาจุ่มลงไปสามสิบเซนแล้วให้น้ำมันบุ๋มๆเข้าไปในบ่อในขวดแล้วก็ปิดฝา เนาะแต่ว่าถ้าทดสอบแบบเนี้ยเราจะเติมน้ำให้เต็มเลยนะปิดปากเลยแล้วก็
ก็หยดขวดกลาง ใช่ครับ
เดี๋ยวลงน้ำเติมเลยเนาะ
กระจุกปิดมันจะไม่มีออกซิเจน
อ่าครับก็เปิดแล้วครับมันไม่ละลายเพิ่มแล้วก็หยด
ปิดปิดทั้งทั้งที่มันล้นอยู่ มันเต็มปุ๊บเรากดปิดเลยแบบนี้
สามหยด
เนาะไม่ต้องเว้นว่าตรงคอต้องมีว่างไม่ต้องเลยลองจนมันเต็มนะครับจนมันเต็ม นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าให้เก็บน้ำที่ความลึกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนก็คือถ้าในบ่อเราเราไปนั่งขอบบ่อเนาะ ก้มลงไปประมาณสามสิบเซนอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราอะ
สามโอเค ปิดฝาแล้วพ่อเขย่าได้เลยครับนะ
แล้วก็เปิดฝาแล้วก็เก็บ มันจะได้ค่าข้อมูลที่แท้จริง
เขย่าจนตะกอนหมดไป
ทำไมเราไม่เก็บน้ำที่ผิวน้ำเพราะว่าออกซิเจนที่ผิวน้ำมันจะสูง
อ่า
มันจะไม่ใช่ปริมาณออกซิเจนที่แท้จริงในบ่อ
ก็เช็คดู
เพราะลมมันพัดเนาะลมมันพัด แสงส่องอะไรเนี้ยออกซิเจนผิวน้ำมันจะสูงเราต้องการออกซิเจนในบ่อที่แท้จริงก็ต้องลงไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ใช้หนึ่งข้อศอก
เขย่าจนตะกอนหาย
ข้อศอกเรา นะหนึ่งข้อศอกจุ่มลงไปแล้วก็เปิดแล้วก็เก็บนะครับ
อ่าจนตะกอนละลาย
อีกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราเอาตัวนั้นก่อนเดี๋ยวตัวนี้ทำมันจะมีขั้นตอนของมันอยู่
อ่าจะได้น้ำค่อนข้างใสนะครับเนาะค่อนข้างใสสีน้ำตาลหนึ่งขวดเต็มๆ
ผ่านไปสองนาทีใช่ไหม
เห็นไหมครับพ่อนะตะกอนมันก็จะค่อยๆละลายไปแล้ว
แป๊บหนึ่ง พอผ่านไปสามนาทีทำไงต่อฮะ
ตาล
เปรียบเทียบสี
ครับ
อ่าเทียบสีเลยนะครับ วิธีการเทียบสีแอมโมเนียนะครับเขาจะใช้ค่าปริมาณของพี
อ่า อย่างนี้บางทีพ่อจะเห็นว่าตะกอน
เอชด้วย
ไม่หมดเพราะอะไรเพราะในน้ำก็มีตะกอนอยู่
เนาะกับแอมโมเนียสัมพันธ์กันแล้วก็ได้ค่าออกมา
มันไม่เหมือนน้ำประปา
เมื่อกี้เอ่อ พี เอชเราวัดได้เท่าไหร่
ถ้าพ่อใช้น้ำประปาเนี่ยตะกอนอย่างเงี้ยไม่เกิด
ของน้ำตัวนี้
แต่น้ำบ่อพ่อนี่
หกจุดห้า
หกจุดห้าเพราะฉะนั้นหกจุดห้า
มันมีสารอินทรีย์ มันจะ
นะครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้อยู่ในเลนส์เนาะ
กำจัดตะกอนได้ไม่หมดหรอก
แสดงว่าค่าแอมโมเนียที่ได้มา
นะมันจะมีตะกอนพวกนี้เกิดขึ้นอยู่
คาดว่าไม่น่าจะมีอันตรายมีพิษ
นะครับ เนอะ
สมมุติถ้าได้
ถ้ามีเวลา
เอ่อ
มันก็เขย่าไป
ค่าพี เอช ออกมาที่ประมาณแปดสมมุตินะ
ชั่วโมง ไม่หาย
เดี๋ยวเราก็มาดูว่า
แต่เราไม่มีเวลาแบบนั้นใช่ครับมันมีตะกอนที่ค้าง
แปดตัวนี้กับตัวนี้ได้ค่ามาเท่าไหร่จากการเทียบสีแล้วก็มาดูปริมาณแอมโมเนีย
ก็คือตะกอนที่อยู่ในน้ำ อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่เราทำปฏิกิริยาตะกี้
ในตารางเปรียบเทียบ
นะครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดู อ่ะตอนนี้
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้มันอยู่ในน้ำแค่
จะสามนาทียัง อ่าอยู่สีไหนครับ
ตอนเป็นเนี้ยเรามองไม่เห็น
สามนาที
สามนาทีผ่านไปยัง
เรามองไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่นะ
อ่าครบแล้วสีไหนครับ
พี่เนาะเรามาทำให้มันเกิดสีเราจะเห็นว่าเออมันเป็นตะกอน
เนาะมีไหม
อาจารย์
มีแอมโมเนียไหม
ไอ้ที่สามนี่คือมี
ไม่มีเลยเนาะน่าเกือบเป็นศูนย์เลยเนาะ
อ่าเป็นกรดซัลฟูริกครับ
ถ้าออกไปทางเขียวๆหน่อยอาจจะเป็นศูนย์จุดสองห้า
แต่พวกนี้เป็นสารผสม
เนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีเลยเป็นศูนย์
เป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะถ้าทำจากเครื่องแก้วเนี่ยนั่นแหละเลย
นะครับ สมมุตินะสมมุติผมสมมุติให้ให้ฟังแล้วกัน
ตัวนี้
สมมุติ
อ่ะโอเคครับตอนนี้แบ่งเป็นสองขวดคุณพ่ออ่าคุณพ่อแบ่งเลยครับสองขวดเท่าๆกัน
ค่าพี เอช เมื่อกี้เราวัดได้แปด นะ แอมโมเนียเราวัดได้หนึ่ง เนาะแปดกับหนึ่งนะมาเจอกัน มีค่าแอมโมเนียอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อยู่โซนสีขาวปลอดภัย ถ้าโซนสีเทาอันตรายรีบแก้ไขถ้าโซนสีเข้มสัตว์น้ำอาจจะตายเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้ค่า พี เอช กับค่าแอมโมเนียตัวนี้
อ่าครึ่งๆนะคุณพ่อเนาะอ่าเลือกเอาหนึ่งขวดมาทำ
มา เนาะที่ที่เทียบสีได้มาหาความสัมพันธ์
ครับอีกหนึ่งขวดเก็บไว้ครับเผื่อพ่อทำอันนี้เจ๊งพ่อจะได้เอานี้มาทำ
ตารางตัวนี้จะเป็นตัวบอก เนาะวิธีการไม่ใช่ว่าเราเทียบตัวนี้แล้ว
แก้ตัว
เราจะแปลผลเลยเราต้องมาแปลผลกับค่า
นะครับ
พี เอช เนาะให้ได้ค่าแอมโมเนียที่แท้จริง
ขวดเบอร์สี่
นะครับอันนี้น้ำ
ปกตินี่เป็นอะไรครับ อันตรายหรือว่า
เบอร์สี่จะเป็น
อัน
สัตว์น้ำเป็นอะไรต่อคะ
โซเดียมไทโอซัลเฟต
เอ่ออันที่หนึ่ง
อ่าเป็นโซเดียมไทโอซัล
เอ่อถ้าปลามันแน่นให้ให้รีบเคลียร์ปลาออกอันที่สองถ้ามีน้ำเปลี่ยนรีบเปลี่ยนน้ำเนาะอันที่สามถ้าสามารถเติมออกซิเจนในบ่อได้ก็ให้รีบเติมออกซิเจน
ไทโอไม่มีไม่มีบอกครับ อ่าไทโอ
มีเครื่องตีน้ำมีปั๊มลมมีอะไรแบบนี้ครับ
ไทโอ ไทไท
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับที่ใช้เครื่องตีน้ำใช่ไหม
ผลไทนะครับอ่าไทโอซัลเฟต
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือปกติแล้วบ้านเราอะเนาะมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าประมาณว่าบ่อ
ซัลเฟต เขาเรียก
บ่อ
อืม
ว่าตัวไตแตน
ปิดทีเนี้ยเราจะไม่สามารถที่จะมีน้ำน้ำใหม่เข้าไปเปลี่ยน
นะครับอ่าตัวไตแตนเป็นวิธีการไทโอ ท่องเลย
อ่าอาจจะต้อง
เราก็จะทำได้แค่ว่าเพิ่ม
อ่าอันนี้
เอาปลาออก
อ่าระบบ
คุณพี่ต้อง
เออ
ใช่ค่ะ
ต้อง
เพิ่ม
ไม่งั้น
นับหยด
ปลาออกหรือไม่ก็
ก็เพิ่มกังหัน
พ่อหยดไปเรื่อยๆ
ก็เพิ่มปริมาณ
เครื่องตี
จนกว่า
ออกซิเจนอ่า
น้ำ
จะเปลี่ยน
ใช่ครับ
ใช่
เป็นสีนี้สีเดิมอ่าลุยเลยพ่อ
ก็จะช่วยได้ ถ้าไม่มีเครื่องตีน้ำให้ใช้ไดโว
เขย่าไปด้วยนับไปด้วยพ่อ
ไดโวเสียบแล้วก็สูบน้ำแล้วพ่นเหมือนน้ำพุ มันจะช่วยเติมออกซิเจนได้ลดปริมาณแอมโมเนียให้มันเลยระเหยออกไปได้
อ่าหนึ่งหยดอ่ะพ่อพ่อเขย่า นะครับอ่าให้ตกก็อ่าเขย่า
นะครับ จะเป็นลักษณะนั้นเนาะ
หนึ่งหยดอ่ะพ่อเอาจนกว่าจะเป็นสีเดิม
โอเคเนาะ โอเค แอมโมเนียเกิดจากอะไรแอมโมเนียเกิดจากอันที่หนึ่งของเสียของเสียมาจากไหนได้บ้างมาจากขี้ปลาเนาะเลี้ยงแน่นขี้ปลาก็เยอะแอมโมเนียก็จะเยอะ
สอง อ่าต่อครับพ่อ
มาจากอาหารที่เราให้
สาม
อาหารที่เราให้ถ้าปลากินหมดก็หมดถ้าปลากินไม่หมดมันจะไปกองสะสมที่ก้นบ่อพอกองสะสมก้นบ่อมันจะเกิดการการ ปริมาณแอมโมเนียสะสมเกิดขึ้นเนาะ อ่ะออกซิเจนมาออกซิเจนออกซิเจน